นิทานเรื่องผีขนน้ำกับเด็กชายขี้อาย ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ท่ามกลางขุนเขา และสายหมอก ผู้คนต่างออกมาตกแต่งบ้านเรือน แขวนธงสีสดใส แต่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน เด็กชายคนหนึ่งนั่งเงียบๆในบ้านของเขา เด็กคนนั้น ชื่อภูผา คืนนั้นแม่เดินเข้ามาหาเขาอย่างอ่อนโยน
ลูกอยากไปงานกับแม่ไหม
ผมไม่กล้าไปครับ
แต่แล้ว เสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นเบาๆ ผีขนน้ำ หน้ากากหลากสีตัดกับแสงจันทร์ยืนยิ้มอยู่ตรงนั้น อย่างอ่อนโยนและอบอุ่น ภูผารู้สึกเหมือนลอยผ่านม่านเวลา เขาเห็นผู้คนสวมหน้ากากและเต้นรำในขบวน เรื่องราวของผีขนน้ำปรากฏต่อหน้าเขาอย่างน่าอัศจรรย์ ผีขนน้ำเอ่ยขึ้นเบาๆ หน้ากากนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อหลอกใคร แต่มันคือศิลปะที่เล่าขานเรื่องราวของชุมชน คือความกล้าหาญ ความศรัทธาและจินตนาการที่ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น รุ่งเช้า แสงแดดลอดผ่านหน้าต่าง เขาจะวาดหน้ากากของตนเอง หน้ากากที่มีแค่เขาเท่านั้นที่สร้างได้ ขบวนผีขนน้ำเริ่มเคลื่อนไปตามถนน และในหมู่ผู้คนที่สวมหน้ากากนั้น มีเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ เขากำลังยิ้มพร้อมเดินก้าวแรกอย่างกล้าหาญ ไม่ใช่เพราะหน้ากากที่สวยงามเพียงอย่างเดียว แต่เพราะความกล้าที่เขาแสดงออก ผีขนน้ำปรากฏขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะเอ่ยประโยคสุดท้ายว่า จงใช้ศิลปะ บอกเล่าใจเจ้าเถิด แล้วก็หายไปกับสายลม ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มของเด็กชายผู้เปี่ยมด้วยความหวัง หน้ากากไม่ได้ซ่อนตัวตน แต่ช่วยเปิดใจให้โลกรู้จักเรา